갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้ำกวานพาทุกคนนะคะ มาออกนอกสถานที่นั่นเอง ตอนนี้ที่น้ำกวานอยู่นะคะ นั่นก็คือท็อปพลาซ่าจังหวัดพะเยานั่นเองค่ะทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้นะคะครีมที่น้ำกวานใช้เนี่ยค่ะ มันกำลังจะหมดแล้วเราน้ำกวานก็เลยจะมาซื้อครีมตัวใหม่นะคะ เป็นครีมที่ยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนนะคะ รีวิวกันเยอะมากแล้วก็ชื่นชมกันด้วยนะคะ วันนี้น้ำกวานก็เลยอยากจะลองใช้ดูเดี๋ยวเราไปหาซื้อกันค่ะ ทุกคนไปตามดูกันนะคะว่าครีมที่น้ำกวานจะซื้อเนี่ยจะมีอยู่หรือเปล่าไปดูเลย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
โอเค เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าครีมที่น้ำกวานจะพาไปซื้อน่ะค่ะ คือครีมอะไรเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยเนาะ ค่ะ ยังไม่ถึงจุดหมายเลยแล้วก็แวะซะก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าครีมที่เราจะซื้อเนี่ยจะเป็นครีมอะไรไปกันเลย
갑자기 내게 나타나준 너.
เดินเหมือนหุ่นยนต์เลยค่ะ
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다 는 이 야기가
อร่อยไหมจ๊ะ มันมีของตก
널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
ตอนนี้เราก็ถึง มิสเตอร์ ดี ไอ วาย แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะคะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวน้ำกวานจะเข้าไปซื้อของเล็กๆน้อยๆ แล้วเดี๋ยวเอามาฝากเพื่อนๆดูกันนะคะว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง เราจะได้ของอะไรบ้าง
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어 나를 넌 보며.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของอาโมสุกุสุกุกุกินะคะ ซึ่งแบบน่ารักมากนะคะ มาสามอย่างนะคะ อันนี้ก็คือไม้บรรทัด กิ๊บติดผมนะคะ แล้วก็ แล้วก็อันนี้ อันนี้ขวัญช่วยหน่อย อันนี้นะคะ อันนี้ ชื่อ มันคือผ้าปิดตาค่ะทุกคน
มันคือ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงที่วัตสันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อครีมที่เราตามหากันค่ะ ไปดูกันนะว่ามันจะมีไหม เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในวัตสันแล้วนะคะ ตรงทางที่วันเดินมาก็จะเป็นโซนบำรุงผิวหน้าตรงนี้ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าครีมที่น้องกวางจะพามาซื้อเนี่ยคือครีมอะไร แทนแทน นี่ค่ะ นี่เลย นี่ก็คือครีม cerave นั่นเองนะคะทุกคน นั่นก็คือ ครีมที่น้องกวางจะมาซื้อวันนี้เลย นี่ตัวนี้เลย แตนแตนตอนนี้นะคะก็ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะหนึ่งวีคแล้วที่น้องกวางได้ไปพาเพื่อนๆไปช็อปไปหาซื้อครีม cerave ตัวนี้กันใช่ไหมคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมน้องกวางเนี่ยต้องรอให้เวลาเนี่ยผ่านไปตั้งหนึ่งอาทิตย์กวางก็อยากจะบอกตรงนี้ก่อนนะคะว่าถ้าน้องกวางเนี่ยไม่ได้ลองพิสูจน์ไม่ได้ลองใช้น้องกวางก็คงไม่กล้ามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันใช่ไหมคะทุกคน วันนี้นะคะน้องกวางก็เลยลองใช้ไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้น้องกวางก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูกันว่าครีม cerave ตัวนี้ที่เหล่ายูทูบเบอร์เนี่ยเขาต่างพากันชื่นชมว่าดีนะ อย่างนั้นอย่างงู้นนะ เป็นยังไงเดี๋ยวน้องกวางจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ซึ่งเจ้าตัว cerave ตัวนี้นี่นะคะ เขาก็ได้รับฉายาหรือว่าสมญานามเนี่ยเรียกว่าครีมกระปุกยักษ์ใหญ่ประจำบ้านเลยค่ะทุกคน เพราะว่าไซส์เขาก็คือใหญ่มากๆเลย ตัวนี้คือไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของทางแบรนด์แล้วนะคะ เกือบเท่าหน้าเลย ก่อนที่เราจะไปรู้สรรพคุณของทาง cerave นี้นะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ cerave กันก่อนใช่ไหม cerave นี่คืออะไร cerave นี้นะคะ เป็นแบรนด์เวชสำอางอันดับหนึ่งที่แพทย์ผิวหนังอเมริกานะคะ ได้รับการแนะนำให้แก่ชาวโลกเลย เซราย่อมาจากอะไร เซราเนี่ยนะคะ ย่อมาจาก ceramide ค่ะ ceramide คืออะไร ceramide คือสารสำคัญที่ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยค่ะ ชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ส่วน V นี่นะคะ V เนี่ยย่อมาจากเทคโนโลยี เอ็ม วี หรือว่าเทคโนโลยี เอ็ม วี อี นั่นเองค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ง่ายๆเลยนะคะทุกคน เจ้าตัวครีม cerave ตัวนี้เนี่ยค่ะ เขาก็จะเน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ cerave เนี่ยค่ะ เขาผลิตมาเพื่อรักษาปัญหาผิว ห้า ผิวเลย หนึ่งก็คือปัญหาผิวที่ขาดน้ำนะคะ สองนั่นก็คือปัญหาผิวที่แห้งกร้าน สามก็คือปัญหาผิวที่แห้งเป็นขุย สี่ก็คือปัญหาผิวที่หมองคล้ำไม่มีออร่านะคะ แล้วก็ห้าก็คือปัญหาผิวที่ไม่เรียบเนียนขรุขระเป็นลูกระนาดค่ะ ง่ายๆเลยนะคะทุกคน keyword มีแค่สามคำเองนั่นก็คือ ชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้านแล้วก็แข็งแรงค่ะ มีแค่สามคำแค่นี้เลยก็คือใส่ใจปัญหาผิวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อครีมกันบ้างนะคะ อันนี้คือภูมิใจนำเสนอมากเนี่ย เนื้อครีมเขาเป็นเนื้อครีมที่แบบเข้มข้นมากๆนะคะแล้วก็แน่นมากๆเลย ทุกคนลองคิดสภาพตามนะ เนื้อครีมที่แบบแน่นๆอะแล้วทาบนผิวอะมันจะเหนียวเนอะหนะไหมอะมันจะมันเยิ้มไหมสำหรับ CeraVe ตัวนี้นี่ก็คือไม่ใช่เลยนะ ทาแวบแรกสัมผัสแรกก็คือซึมเข้าผิวได้รวดเร็วแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวดีมากเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิว ผิวแห้งเป็นขุยเนี่ยก็คือสามารถใช้ครั้งแรกแล้วรักษาหายเลยนะคะ ได้มีการพิสูจน์และวิจัยมาแล้วนะนี่เลย ก็คือซึมซับเข้าสู่ผิวไวมากๆเลยนะคะ ไม่ทำให้ผิวเนอะหนะแล้วก็ไม่ทำให้ผิวมันเยิ้มด้วย คือน้ำกวานลองทาที่หน้าใช่ไหม มันสามารถทาที่หน้าได้ two in one เลยใช่ไหมคะ น้ำกวานทาที่หน้าแล้วน้ำกวานก็ไปแต่งหน้าปรากฏว่าเครื่องสำอางเนี่ยติดหน้าขึ้นมากเลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดีมากๆว่าตายแม่อะไร <laughs> แล้วยายน้อง CeraVe ตัวนี้เนี่ยค่ะเขาก็ยังช่วยรักษาผู้ที่มีปัญหาผิวไม่แข็งแรง ผิวอ่อนโยน ผิวแพ้ง่ายหรือว่าระคายเคืองง่ายเนี่ยค่ะ ก็ยังช่วยรักษาได้นะคะ เพราะว่า CeraVe ตัวเนี้ยไม่มีสารประกอบต่างๆ ไม่มีสารเคมีนะคะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์หรือว่าไม่มีน้ำหอมอะไรที่ปนแต่งด้วยค่ะ ก็คือปราศจากเลยนะคะ ดีมากๆเลย เป็นเวชสำอางอันดับหนึ่งที่เหมาะสำหรับผิวหนังเราเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้น้องกวางก็มาแชร์ครีม CeraVe ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จัก แล้วก็สำหรับใครที่อยากซื้ออยากใช้ตามนะคะ อยากไปซื้ออยากไปตามของมันต้องมีนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านวัตสันเลยนะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ครีม CeraVe ก็มีเหมือนกันนะคะแล้วราคาไม่ถึงพันแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งปีด้วยขนาดที่บิ๊กเบิ้มของเขาเลยสำหรับวันนี้นะคะน้ำกวางก็ฝากครีม CeraVe ตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ทริปเที่ยวของน้ำกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดกระดิ่ง ยังไม่ได้กดไลค์ให้กัน ก็น้ำกวางก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนใหม่ของคลิปน้ำกวางนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ บ๊ายบาย